ค่อนข้าง service ที่ดีนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือดูแล ลูกทัวร์แต่ละท่านได้อย่างทั่วถึงนะคะ แล้วก็ ไม่มีขาดตกบกพร่องใดๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อสุนันทาสิริกุลนะคะ ชื่อเล่นเอค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมจอยทริปกับทางบิลเลี่ยนนะคะ แรกเลยก็คือไม่เคยใช้บริการกับทางบิลเลี่ยนเลย ก็จะมีแบบเป็นทัวร์ ไปเองบ้าง แล้วก็ทัวร์ของเจ้าอื่นบ้าง สิ่งที่ ประทับใจเลยก็คือเรื่องของโรงแรมที่พักนะคะ ไม่ได้คาดหวังว่าโรงแรมจะดีขนาดนี้ แต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือโรงแรมค่อนข้างหรูหราแล้วก็ กว้างใหญ่ไฮโซนะคะ ทุกมื้อเนี่ยแต่ละมื้อที่ให้กับทางเราแล้วก็ service ให้กับทางเราเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะคะแล้วก็ แต่ละมื้ออาหารสถานที่ไปเนี่ย เราคือเราจะพบเห็นไม่พบเห็นทัวร์อื่นๆเลยที่เข้ามาจอยกับเรานะคะก็รู้สึกค่อนข้าง เป็น เหมือนเป็น private เนาะเหมือนเป็นแบบเป็นกลุ่มที่จัดให้กับทางเราโดยเฉพาะนะคะอาหารถือว่าดีทีเดียวค่ะ หัวหน้าทัวร์หรือว่าไกด์นะคะให้ข้อมูลที่ดีมากแล้วก็ค่อนข้าง service ที่ดีนะคะแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือดูแล ลูกทัวร์แต่ละท่านได้อย่างทั่วถึงนะคะแล้วก็ ไม่มีขาดตกบกพร่องใดๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ